Art Music for Kids by KRUNOK วันนี้เราจะมาร้องเพลงและทำท่านกน้อยบินลอยฟ้ากันนะคะ การร้องเพลงหรือการทำท่าประกอบเพลงเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของความสุนทรีความสุนทรีก็คือความสุขที่เราเริ่มจากการจินตนาการของเราโดยการที่เราฟังเสียงมองเห็นและสังเกตเสร็จแล้วเราก็เรียนแบบ สิ่งที่เราเรียนแบบนั้นเรามักจะเอาพฤติกรรมและสิ่งที่เราเห็นจากธรรมชาติ เช่นนกผึ้งผีเสื้อ หมูหมากาไก่แล้วแต่เลยนะคะ สัตว์ หรือแม้กระทั่ง ต้นไม้เด็กๆก็มักที่จะเอามันมาเรียนแบบ ไม่ใช่เด็กๆหรอกนะคะ ทุกคนเลยค่ะ มีความสุขกับสิ่งที่เราต้องการเรียนแบบ บทเพลงวันนี้เขาก็จะมีแบบนี้นะคะ นกน้อยบินไปบินมา นกตัวน้อยบินไปบินมาชอบร้องเพลงหากัน สังเกตท่าทางของสัตว์นะคะ ลองจินตนาการนะคะว่าสัตว์เขาทำท่าแบบนี้ยังไง ร้องจิบจิบร้องเรียกกันทั้งวัน บินปะกันไปเพลิดเพลินสุขใจ บินไปอย่างเพลิดเพลินเลยนะคะ บินไปให้ถึงเมฆขาวเมฆอยู่ข้างบนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องนึกว่าเราต้องทำยังไงนะคะบินไปให้ถึงบินให้ถึงเมฆขาวทำรังบนต้นไม้ลองนึกถึงท่านกทำรังสิคะเขาทำยังไงทำบนต้นไม้ด้วยอยู่ที่สูงหรือที่ต่ำคะ เมื่อเขาทำรังบนต้นไม้เสร็จแล้วเขาจะไปยังไงต่อนะคะ ลองมาดูกันค่ะ นกเขาบิน ไปให้ถึงเมฆขาว ทำรังบนต้นไม้ หลังจากนั้นแล้วเขาก็ ร้องเพลงสะบัดหางไปมา เอ๊ะ นกมันสะบัดหางไปมายังไงนะคะ เด็กๆลองดูนะคะ แล้วลองทำท่าตามเขานะคะ เมื่อสะบัดหางไปมาแล้ว เด็กๆลองนึกนะคะว่า บินมาแล้วทั้งวันเนี่ย ทำรังบนต้นไม้ก็แล้ว นะคะ หากินแล้ว บินไปกันเพลินๆเลยค่ะ หากินกันจนค่ำ ค่ำนั่นก็คือมืด มืดนั่นเอง อาการมืดๆของคนเรานี่แหละค่ะ บินจนค่ำ ปะตะวันตกดินแล้วก็บินกลับรังนะคะ ดูนะคะ เด็กๆลองสังเกตท่าทางของสัตว์ ของนกตัวนี้ หรือของนกตัวที่นักเรียนเห็น หรือตัวที่เราจินตนาการมันขึ้นมาก็ได้ แล้วลองทำให้เขาเป็นเพลงดูสิคะ นกตัวน้อยบินไปบินมาชอบร้องเพลง
กลับรัง นกตัวน้อย บินไปบินมา ชอบร้องเพลง หากันและกัน เราจิบจิบ ร้องเรียกกันทั้งวัน บินกันไปเพลิดเพลินแสนสุขใจ บินให้ถึงเมฆขาวทำรังบนต้นไม้ ร้องเพลง สะบัดหางไปมา บินกันไปเพลินเพลินหากิน จนค่ำแล้วตะวันตกดิน บินกลับรัง